English with Teacher ตำลึง
Hello everyone สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้เราจะเรียนเกี่ยวกับเรื่องของ this และเรื่องของ that ความหมายเป็นยังไงนั้น เดี๋ยววันนี้teacher ตำลึงจะอธิบายให้ฟังอย่างชัดแจ้งแจ่มแจ๋วเลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะวันนี้เรามาทบทวนคำศัพท์ที่เรียนไปคราวที่แล้วกันดีกว่า A pen, a pencil, an eraser, a sharpener, a ruler, a book, a notebook, a bag, a table, a desk, a chair. และเราก็จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับ this และ that ความหมายเป็นยังไงนั้น มาติดตามกันเลยจ้า This, this, this ก็คือนี่ this คือนี่ใช้สำหรับสิ่งที่อยู่ใกล้ๆติดตัวเราเลย ต่อไป that, that, that ก็คือนั่น ใช้สำหรับสิ่งที่อยู่ไกลไกลจากตัวเราไกลจากมือเรานั่นเองก็คือ that. Example ตัวอย่างเช่น This, this คือนี่ This is SpongeBob. This is SpongeBob แปลว่านี่คือ SpongeBob นักเรียนรู้จักดีใช่ไหม ตัวฟองน้ำสีเหลืองๆนี่คือ SpongeBob และทุกคนเห็นตัวลูกศรไหมคะ ลูกศรที่ชี้ไปหา SpongeBob เป็นยังไง ชี้แบบใกล้มากๆ แสดงว่าอยู่ใกล้ เราเลยใช้ this ประโยคตัวอย่างนะคะ this แล้วตามด้วย is จึงกลายเป็น this is แล้วตามด้วยคำศัพท์ที่เราต้องการ เมื่อจบประโยคอย่าลืมใส่จุด full stop เพื่อเป็นการย้ำว่าจบประโยคตัวอย่างเช่น นี่คือรูปปากกาเราเรียกว่า a pen จึงกลายเป็น this is a pen ทุกคนออกเสียงพร้อมกัน This is a pen นี่คือปากกาหนึ่งด้าม This is a pen. ต่อไปนะคะ นี่คืออะไรคะ นี่คือดินสอ เราพูดว่า This is a pencil. นักเรียนออกเสียงพร้อมกันนะคะ This is a pencil. นี่คือดินสอหนึ่งแท่ง This is a pencil. ต่อไปนะคะ นี่คืออะไร นี่คือสมุดใช่ไหมไว้สำหรับขีดเขียนก็เป็น This is a notebook. ออกเสียงพร้อมกัน This is a notebook. นี่คือสมุดหนึ่งเล่ม This is a notebook. เรามาทบทวน this กันอีกครั้งนะคะ This คือนี่ This is a pen. นี่คือปากกาหนึ่งด้าม This is a pencil. นี่คือดินสอหนึ่งแท่ง This is a notebook. นี่คือสมุดหนึ่งเล่ม ต่อไปนะคะคือ that that ก็คือนั่น นั่นใช้สำหรับไกลๆ อย่างเช่น That is เขี้ยวกุด That is เขี้ยวกุด นั่นคือเขี้ยวกุดนั่นเอง เห็นลูกศรไหมคะ ชี้ไกลมากเลยจากเขี้ยวกุด แสดงว่าเขี้ยวกุดอยู่ไกลมาก ประโยคตัวอย่างเหมือนกันเลยนะคะ ก็คือ that แล้วตามด้วย is แล้วตามด้วยคำศัพท์ที่ต้องการ แล้วอย่าลืมใส่จุด full stop เพื่อแสดงความหมายว่าประโยคจบแล้ว ต่อไปเป็นประโยคอะไรนั้นมาดูกันเลยค่ะ อันนี้ก็คืออะไรลูกศรชี้ไปหากบเหลาดินสออย่างไกลๆ ก็เป็นประโยคว่า That is a sharpener. อีกครั้งนะคะ That is a sharpener. นั่นคือกบเหลาดินสอหนึ่งตัว That is a sharpener. ต่อไปนะคะ That is แล้วตามด้วยอะไรเป็นรูปของกระเป๋า กระเป๋าก็เรียกว่า a bag จึงเป็น That is a bag. อีกครั้งนะคะ That is a bag. นั่นคือกระเป๋าหนึ่งใบ That is a bag. ต่อไปเป็นหนังสือหนึ่งเล่ม เห็นไหมคะ หนังสือก็เรียกว่า a book ออกเสียงประโยคพร้อมกัน That is a book. One more time. That is a book. นั่นคือหนังสือหนึ่งเล่ม That is a book. ต่อไปนะคะ นี่คือโต๊ะที่เรียกว่า desk เพราะมีลิ้นชัก จึงกลายเป็น That is a desk. That is a desk. แปลว่านั่นคือโต๊ะหนึ่งตัว That is a desk.
ทบทวน that ไปพร้อมกันอีกครั้งนะคะ That ก็คือนั่น That is a sharpener นั่นคือกบเหลาหนึ่งตัว That is a bag นั่นคือกระเป๋าหนึ่งใบ That is a book นั่นคือหนังสือหนึ่งเล่ม That is a desk นั่นคือโต๊ะหนึ่งตัว อีกครั้งนะคะ This ก็คือนี่ใช้สำหรับสิ่งที่อยู่ใกล้ๆ That ก็คือนั่นใช้สำหรับสิ่งที่อยู่ไกลๆ ต่อไปเป็นกิจกรรม Look and answer ดูและตอบคำถามให้ได้นะคะ The first ภาพแรกนะคะคือลูกศรชี้ไปหาไม้บรรทัดแบบไกลๆ จึงใช้ that จึงเป็นประโยคว่า That is a ruler ออกเสียงพร้อมกันค่ะ That is a ruler แปลว่าอะไร แปลว่านั่นคือไม้บรรทัดหนึ่งอัน That is a ruler. Next ต่อไปนะคะเป็นการชี้ไปหายางลบ ดูลูกศรนะคะ ใกล้หรือไกล ใกล้จึงใช้ this This is an eraser อีกครั้งนะคะ This is an eraser แปลว่า นี่คือยางลบหนึ่งก้อน This is an eraser. Next นี่คืออะไร นี่ก็คือ โต๊ะที่ไม่มีลิ้นชักเราเรียกว่า table และชี้ใกล้ขนาดนี้จึงเป็น This is a table. This is a table. นี่คือโต๊ะหนึ่งตัว This is a table. Next ต่อไปนะคะ ลูกศรชี้ไปอย่างเก้าอี้ชี้ใกล้หรือชี้ไกล ชี้ไกลมากจึงเป็น That is a chair. That is a chair แปลว่า นั่นคือเก้าอี้หนึ่งตัว That is a chair. เรามาทบทวนกันอีกสักครั้งนะคะ Look and answer ดูและตอบให้ได้ This is a ruler. อีกครั้งนะคะ This is a ruler. นั่นคือไม้บรรทัดหนึ่งอัน This is an eraser. This is an eraser. นี่คือยางลบหนึ่งก้อน This is a table. This is a table. นี่คือโต๊ะหนึ่งตัว That is a chair. That is a chair. นั่นคือเก้าอี้หนึ่งตัว วิธีจำง่ายๆของเรื่อง this และ that นี้นะคะ ที่ชตำลึงมีคาถาของแม่มดมาฝาก เป็นคาถาที่ทำให้เราจำง่ายออกเสียงตามพร้อมกันเลยนะคะ This คือนี่ That คือนั่น This นี่ That นั่น This This That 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 These ทีนี้คาถาจะไวขึ้นนะคะ ไปพร้อมกันเลย This คือนี่ That คือนั่น This นี่ that นั่น This this that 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 this ต่อไปนี้ทุกคนต้องเอาจริงแล้วนะคะ ทีนี้จะไวขึ้น ด้วยความว่าเป็นคาถาแม่มดเราจึงต้องเปลี่ยนเสียง เปลี่ยนเสียงเดี๋ยวนี้ teacher ตำลึงเปลี่ยนเสียงแล้ว เปลี่ยนเลย ท่องคาถาพร้อมกัน This คือนี่ That คือนั่น This นี่ that นั่น This this that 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 this This คือนี่ that คือนั่น This นี่ that นั่น This this that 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 this This คือนี่ that คือนั่น This นี่ that นั่น This this that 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 this อ๋อ <laughs> สงสัยคาถาจะแรงไปหน่อยอะทำยังไงดี งั้นเราต้องรีบจบบทเรียนกันเท่านี้ก่อนนะคะ ไม่งั้นฝนตกแน่นอน ฟ้าผ่าแน่นอน Thank you students. ขอบคุณนักเรียนทุกคนนะคะ See you again next time. เจอกันใหม่โอกาสหน้า Goodbye goodbye goodbye.